อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะของทางเรากันก่อนเลยนะร้าน CookieLand Shop นะคะรับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะรับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะสามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะตรง description ด้านล่างเลยนะคะสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะทาง Line ก็ได้เช่นกันนะตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะเติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง8bahtzค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันนะคะ ในรายละเอียดการอัปเดตคอนเทนต์ที่จะมาถึงนี้นะคะโกชีตนั่นเองนะคะ ที่จะมาวันที่ 26 นะคะ กันยายนนี้เนาะบอกเลยว่านะทุกคนตั้งตารอกันหนักมากเลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพูดถึงกันมานะคะ สักระยะหนึ่งแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะมีการอัปเดตอะไรกันบ้างนะคะ อัปเดตหลักๆเลยนะคะ ก็คือ episode ใหม่ที่ 17 ค่ะ เมืองทองคำที่สาบสูญนะคะ ก็จะเผยโฉมอาณาจักรโกชีตนะคะ ที่จะเข้ามาบอกเลยว่ามีความวิสมาหลามากๆ หรือแบบปังมากนะคะ มีความทองอร่ามจริงๆเนาะสำหรับใครที่รอธีมแต่งบ้านนะคะ หรือแต่งเมืองอยู่เนาะก็เนี่ยค่ะ เข้ามาแล้วทุกคนได้ ดูกันอย่างแน่นอน แล้วได้ตกแต่งกันอย่างแน่นอนอะต่อมาค่ะนะคะ ก็จะมีนะคะ ด่านมืดแล้วก็ด่านปกติเนาะ episode ที่ 17 นะคะ แล้วก็ เมื่อเคลียร์หมดนะคะ ก็จะสามารถส่งบอลลูนได้เนาะ ซึ่งมันจะมีนะคะ เพลิดเพลินกับกิจกรรมต่างๆ เช่นเกมจิ๊กซอว์หรือเกมวิ่งในบาง stage นะคะ ของ episode ที่ 17 ด้วยก็คือมีความหลากหลายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีมสำรวจข้อผิดพลาดของอาณาจักรโกชีนนะคะ ณ ศูนย์กลางเมืองที่อยู่ใต้ดินของอาณาจักรโกชีนในทุกๆวัน เหล่านกชีสบอลนะคะ จะมารวมตัวกันเพื่อหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ทีมสำรวจข้อผิดพลาดอาณาจักรโกชีเป็นคอนเทนต์ที่จะต้องแข่งขันกันด้วยคะแนนที่ได้รับจากการลดพลังชีวิตของ monster ต่างๆที่ได้พบระหว่างต่อสู้มาเข้าร่วมทีมสำรวจข้อผิดพลาดนะคะ ทุกคนเนาะก็จะมีให้สำรวจต่างๆมากมาย ต้องมารอดูกันนะว่าสำรวจเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเกมยังไงนะคะทุกคน นี่มีทั้งหมด2ซีซั่นด้วยกันนะ แล้วก็เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ของทีมสำรวจข้อผิดพลาดนะคะกำหนดคุกกี้จะเข้าร่วมทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันแบบสุ่ม เมื่อเข้าร่วมแล้วนะคะนี่ระหว่างการต่อสู้จะได้รับโอกาสเป็นคุกกี้1ตัวที่มีชีวิตอยู่ให้เป็นคุกกี้ตัวอื่นได้ในเวลาที่กำหนดนะคะน่าจะค่อนข้างสนุกมากๆเลยเอฟเฟกต์แก้ไขบั๊กนะคะหากเอาชนะ monster ในระหว่างออกสำรวจข้อผิดพลาดจะได้รับ point แก้ไขบั๊กนะคะด้วยนี่ได้รับ อุ้ยเงื่อนไขต่างๆค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนนี่คุกกี้ประจำซีซั่น ด้วยนะคะ มีค่าอ๋อ นี่ทุกคนในการสำรวจข้อผิดพลาดจะมีการจัดเหล่าคุกกี้ประจำซีซั่นที่สามารถใช้ได้เฉพาะทีมสำรวจข้อผิดพลาดเท่านั้นนะคะ คุกกี้ประจำซีซั่นจะถูกกำหนดเลเวลและระยะระดับการเติบโตเอาไว้แล้วเนาะ โดยทั้งหมดมีค่าพลังที่เท่ากันนะคะสำหรับใครที่กังวลว่าเฮ้ยเราเพิ่งมาเริ่มเล่นจะ เท่าคนอื่นหรือเปล่า หรือแบบเฮ้ยค่าพลังเราไม่พอนะคะ ก็เขาจะทำให้มันเท่ากันเนาะทุกคนเดี๋ยวเราดูแล้วเท่ากันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็พวก buff guild ศูนย์วิจัย เอฟเฟกต์ความสัมพันธ์แลนด์มาร์กเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อคอนเทนต์นี้นะคะ ต้องรู้ว่าท็อปปิ้งด้วยหรือเปล่าเนาะ และสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันนะคะ ก็คือคุกกี้โกชีสนะคะ เป็น Ancient เนาะก็คือจงทำความเคารพบูชาดวงอาทิตย์เทพแห่งทองคำนะคะคุกกี้โกชีสเนี่ยนะคะเพลิดเพลินกับการปกครองอันสันติชั่วนิรันดร์นะคะ และเติมเต็มสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยทองคำและอัญมณีที่ส่องประกาย แวววาวบนทะเลทรายที่มีลำธารชีสไหลออกมาอย่างสมบูรณ์นะคะ ในที่สุดก็จะปรากฏต่อหน้าทุกๆคนแล้วนะคะ ซึ่งตัวของนะคะโกชีสเนี่ยนะคะเป็นคุกกี้สายโจมตีระยะไกลนะคะ skill ของเขาคือความโชติช่วงของผู้ทรงพลังนะคะ กรณีที่มีศัตรูมากกว่า 5 ตัวนะคะ จะสร้างความเสียหาย 8 ครั้งนะคะ 5 ตัวน่าจะพวกแบบลง summon ต่างๆด้วยเนาะ ด้วยการโยนหอกแห่งความสุขสว่างนะคะ สุขสว่าง สว่างอะไรสว่างนะทุกคน และจะเพิ่มขึ้นทีละ 1 ครั้ง ในทุกครั้งที่จำนวนศัตรูลดลงทีละตัว ซึ่งจะสร้างความเสียหายได้สูงสุด 12 ครั้งนะคะ และทุกครั้งที่หอกแทงโดนศัตรูก็จะมอบ debuff เพิ่มความเสียหายธาตุดิน เฮ้ย ทุกคนมีธาตุดินมาแล้วนะ จากธาตุน้ำมีธาตุดินแล้วเนาะนะคะ รวบรวมแสงแห่งความรุ่งโรจน์ขณะใช้ skill เพื่อโยนหอกแห่งผู้ทรงพลังไปยังคุกกี้ฝ่ายศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด พร้อมทั้งลบล้าง buff ของคุกกี้ที่ถูกหอกแห่งผู้ทรงพลังโจมตี และสร้างความเสียหายที่เพิกเฉยต่อการลดความเสียหายบางส่วน และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในขอบเขตสัดส่วนของจำนวนหอกแห่งความสุขสว่าง และความเสียหายจากระเบิดสำหรับกรณีที่คุกกี้โกชีสอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถต่อสู้ได้นั้นก็จะฟื้นคืนชีพหลังจากเข้าสู่สถานะลง โอ้โห คืนชีพตัวเอง ในเวลาตามที่กำหนดเพียง1ครั้งเท่านั้น ซึ่งในสถานะลงนั้นก็จะมีสร้างโล่อาณาเขตขึ้นมาอีกด้วยนะคะ โดยยึดโล่เป็นจุดศูนย์กลาง และจะรับความเสียหายแทนของเพื่อนที่อยู่ในขอบเขตของโล่ โอ้โห อ่าน skill แล้วคือโกงมากๆนะคะทุกคน แล้วทำให้อยู่ในสถานะภูมิคุ้มกัน knockback โดยตอนที่ใช้ skill คุกกี้โกชีสจะไม่ได้รับผลกระทบ จากการเพิ่มหรือลดความเร็วโจมตีและไม่ได้รับเอฟเฟกต์ กริดสูญหายอันเนื่องมาจากแสงแห่งความรุ่งโรจน์ เพิ่มการสุ่มนะคะห้วงแห่งมิติเนาะนะคะ แล้วก็หินวิญญาณนะคะโกชีสสามารถรับคุกกี้โกชีส 100% จากการสุ่มการันตี 250 ครั้งเนาะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเห็น skill ของเขาและคำอธิบายแล้วนะคะ ตายเกิด1ครั้ง แถมยังมีโลงที่สามารถป้องกันเพื่อนๆได้อีกด้วย โอ้โห เป็นตัวที่มาหลังๆแล้วโกงมากๆเลยนะทุกคนนะคะ ต้องรอดูแล้วแหละว่า skill เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าเฮ้ย skill ของเขาเนี่ยที่เราได้เห็นใน teaser เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่เข้ามาเป็นคุกกี้ epic นะคะคุกกี้รสบาทชีสเค้กนะคะบาชิเค้กเป็นคุกกี้เฝ้าประตูนะคะ ยืนคอยพิทักษ์อาณาจักรโกชีนั่นเองค่ะ เป็นสายจู่โจมนะคะ มา skill ผู้พิทักษ์แห่งเมืองทองคำ หินขนาดยักษ์จะพุ่งขึ้นมาจากพื้นนะคะ แล้วสร้างความเสียหายบริเวณให้เหล่าศัตรูและมอบ buff ความเสียหาย critical นะคะ ของธาตุดินแก่คุกกี้ในทีมทั้งหมด จากนั้นหินจะระเบิดและสร้างความเสียหายเพิ่มเติม และทำให้ศัตรูติด stun จะมอบ buff ผู้พิทักษ์แห่งเมืองทองคำและป้องกันการบล็อก buff 1ครั้ง ให้แก่คุกกี้เพื่อนร่วมทีมหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดของตัวเอง เป้าหมายที่ได้รับ buff ผู้พิทักษ์แห่งเมืองทองคำจะมีภูมิคุ้มกันต่อ debuff และโฟกัสความเสียหายระยะเวลาหนึ่งในกรณีที่คุกกี้รสบาร์ชีสเค้กเนี่ยนะคะเข้าร่วมกันโจมตีเข้าร่วมการต่อสู้เนาะกับคุกกี้โกชีสนะคะโกชีสถูกแล้วเนาะจะเพิ่มการลดความเสียหายขึ้น หากคุกกี้โกชีสอยู่สถานะลง พลังโจมตีและความเร็วโจมตีของคุกกี้รสบากชีสเค้กเนาะ จะเพิ่มขึ้นในระยะเวลาหนึ่งนะคะ รวมถึงจะ reset cool time และใช้ buff ผู้พิทักษ์แห่งเมืองทองคำและเอฟเฟกต์ป้องกันการบล็อก buff หนึ่งครั้ง ให้แก่คุกกี้โกชีที่อยู่ในสถานะลงทองคำก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ขณะคุกกี้รสบาชีสเค้กในใช้ skill จริงทนทานต่อเอฟเฟกต์ คือมันใช้ combo กันได้ และอย่างนี้เคมสันคอลอนชั้นนี้จะตก meta ปะวะเธอนะคะทุกคน <laughs> ประมาณนี้นะแล้วก็มีสมบัติใหม่นะคะ2ชนิดด้วยกันเนาะที่เราเห็นมานะคะก็คือ ขวดแก้วบรรจุ พายุทรายที่รุนแรงนะคะ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะมอบ buff ขวดแก้วนะคะที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้แก่คุกกี้ ร่วมทีมและช่วยลดความเสียหาย critical โอ้ วิเมื่อคุกกี้ในทีมฟื้นคืนชีพ buff จะซ้อนทับเพิ่ม1อันด้วยนะคะทุกคนตามที่กำหนดนอกจากนี้ทุกครั้งที่คุกกี้ในทีมฟื้นคืนชีพลมทรายที่รุนแรงจะพัด เพื่อสร้างความเสียหายตามสัดส่วนพลังโจมตีของเพื่อนร่วมทีมและจะลดพลังโจมตีของศัตรูลงวิอันนี้น่าใช้ arena แน่ๆเลยทุกคนใช้ arena แล้วก็คู่กับโกชีสนะคะอ่ะแว่นตาข้างเดียวของนักสำรวจเอาชนะวิกฤตด้วยแว่นตาข้างเดียวที่เปลี่ยนไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยแล้วลบล้าง debuff ของผองเพื่อนและฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุดพร้อมทั้งเพิ่มพลังป้องกันและเพิ่มการลด debuff อันนี้เดี๋ยวต้องมาลอง test กันดูเนาะอาจจะเหมาะการลงด่านนะคะ มี skin เข้ามานะคะแล้วก็ skin ปราสาทพื้นหลังทีมตกแต่งนะคะท็อปปิ้งมีเพิ่มเข้ามาลายแห่งโชคชะตานะคะที่พักแพด ที่พักชีสพาสเตอร์รสเจ้มจนเจ้มจนด้วยนะทุกคนต้องแบบเจ้มจนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องมารอดูกันเนาะว่าลานแห่งโชคชะตาจะมีตัวไหนนะคะที่ได้รับ buff ด้วยนั่นเองทุกคน ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะคะทุกคนเลื่อนโกดังเนาะปรับปรุงความสะดวกในการเลือกกล่องนะคะต่างๆเฮ้ยค่อนข้างโอเคเลยอ่ะทุกคนแบบน่าสนใจมากอยากรู้ว่าจะมีคุกกี้ตัวไหนที่ได้รับ buff ด่านแห่งโชคชะตาบ้างแล้วก็ skill ของโกชีสโกงแน่ๆถ้ายิ่งคู่กับน้องชีสเค้กอ่ะน่าจะ combo กันค่อนข้างดีเลยนะคะทุกคนเซฟว่า น่าจะได้ใช้กันแน่ๆเลยทุกคนแบบระบาดกันแน่ต้องมาดูว่าวันแรกใครจะแบบใครมีก่อนคือแบบปังก่อนแน่นอนทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องมารอดูกันเนาะว่านะคะจะสุ่มเกลือหรือเปล่าเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู teaser นะคะเดี๋ยวไปดู teaser ด้วยกันก็ได้เนาะทุกคนนะคะที่ Official ได้เนาะจะฟังดูนะคะก็ได้เช่นกันหรือจะเดี๋ยว พรุ่งนี้เซฟน่าจะมาลอง recap นะคะ skill ของโกชีตกันด้วยเนาะแบบจาก teaser ที่เราได้ดูกันไปนะคะแบบพยายามดูแบบมันโกงเบอร์ไหนคือตรงสิ่งที่น่าสนใจคือตรงที่มันเป็นโลงศพทุกคน มันเป็นโลงแล้วก็มี buff อีกนะคะคือน่าจะแบบค่อนข้างโกงนี่ สถานะโลงนั้นจะสร้างโล่อาณาเขตขึ้นมาโห มีฟื้นคืนชีพหลังจากเข้าสู่สถานะโลงอีกด้วยนะคะตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยคิดว่า arena น่าจะแบบมีการเปลี่ยน meta เนี่ยค่อนข้างเยอะมากฉลามเชอร์เบตจะตก meta ไปหรือยังต้องรอดูนะคะแล้วก็เราจะเห็นคำว่าธาตุดินนะคะถ้าทุกคนสังเกตเห็นเนาะเดี๋ยวเซฟหาก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เซฟเห็นคำว่าธาตุดินความเสียหายธาตุดินนะคะแสดงว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยน่าจะเริ่มมาในส่วนของเรื่องธาตุแล้วเพราะว่ามีแบบธาตุไฟ น้ำดินนะคะเหลือลมที่ยังไม่มาเนาะก็คิดว่าถ้ามาครบทุกธาตุอาจจะมีการแพ้ทางชนะทางธาตุเพราะธาตุพิษก็มีธาตุแสงก็มีนะคะตรงนี้ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งเลยบอกเลยว่า น่าตื่นเต้นแน่ๆแล้วก็ episode ที่17มาแล้วทุกคนนะคะอย่าลืมไปเคลียร์ episode ที่16กันนะเดี๋ยวเซฟก็น่าจะไล่เคลียร์นะคะพวกด่านมืดต่างๆเนาะให้มันจบครบๆไปเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย